ในหลายประเทศวันปีใหม่เริ่มต้นในวันที่ หนึ่ง มกราคม อย่างไรก็ตามไม่ได้เป็นเช่นนี้เสมอไป ในความเป็นจริงตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมามีวันอื่นๆ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของปฏิทินเช่นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม และวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม และวันที่ หนึ่ง มกราคม กลายมาเป็นวันปีใหม่ได้อย่างไร เราต้องขอบคุณนุมพอมไพลิอัสกษัตริย์โรมัน เป็นบางส่วนตามประเพณี ในช่วงรัชสมัยของเขาประมาณ เจ็ดร้อยสิบห้า ถึง หกร้อยเจ็ดสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช นุมได้แก้ไขปฏิทินสาธารณรัฐโรมัน โดยให้เดือนมกราคมมาแทนที่เดือนมีนาคมเป็นเดือนแรก การเลือกนี้เหมาะสม เนื่องจากเดือนมกราคมได้รับการตั้งชื่อตามแจนัส ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการเริ่มต้นของชาวโรมัน ส่วนเดือนมีนาคมยกย่องมาร์ส ซึ่งเป็นเทพเจ้าสงคราม บางแหล่งข้อมูลอ้างว่านุมได้สร้างเดือนมกราคมด้วย อย่างไรก็ตามมีหลักฐานว่าวันที่ หนึ่ง มกราคม ไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของปีโรมัน จนกระทั่งในปี หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช ในปี สี่สิบหก ก่อนคริสตกาลจูเลียส ซีซาร์ได้แนะนำการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม แม้ว่าปฏิทินจูเลียน ซึ่งเป็นที่รู้จักในปัจจุบัน จะยังคงใช้วันที่ หนึ่ง มกราคม เป็นวันเปิดปีปฏิทิน เมื่อจักรวรรดิโรมันขยายตัว การใช้ปฏิทินจูเลียนก็แพร่หลายมากขึ้นเช่นกัน อย่างไรก็ตามหลังจากการล่มสลายของกรุงโรมในศตวรรษที่ ห้า ประเทศคริสเตียนจำนวนมาก ได้เปลี่ยนแปลงปฏิทิน เพื่อให้สะท้อนถึงศาสนาของตนมากขึ้น และวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เป็นวันฉลองการแจ้งข่าว และวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หรือคริสต์มาส ก็กลายมาเป็นวันขึ้นปีใหม่ทั่วไป ต่อมาได้ชัดเจนว่าปฏิทินจูเลียนจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม เนื่องจากการคำนวณปีอธิกสุรทินผิดพลาด ผลสะสมของข้อผิดพลาดนี้ตลอดหลายศตวรรษทำให้มีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นในฤดูกาลที่ผิด และยังสร้างปัญหาในการกำหนดวันอีสเตอร์ด้วย ดังนั้นสมเด็จพระสันตะปากรีปากรีที่ สิบสาม จึงได้นำปฏิทินที่แก้ไขมาใช้ในปีคศ หนึ่งห้าแปดสอง นอกจากจะแก้ปัญหาปีอธิกสุรทินแล้วปฏิทินเกรกอเรียนยังได้กำหนดให้ วันที่ หนึ่ง มกราคม เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ แม้ว่าอิตาลีฝรั่งเศสและสเปนจะเป็นประเทศที่ยอมรับปฏิทินใหม่นี้ในทันที แต่ชาติโปรเตสแตนต์และออร์โธดอกซ์กลับไม่ค่อยยอมรับปฏิทินนี้ บริเตนใหญ่และอาณานิคมในอเมริกาไม่ได้เริ่มใช้ปฏิทินเกรกอเรียนจนกระทั่งปีคศ หนึ่งเจ็ดห้าสอง ก่อนหน้านั้นพวกเขาเฉลิมฉลองวันปีใหม่ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เมื่อเวลาผ่านไป ประเทศที่ไม่ใช่คริสเตียนก็เริ่มใช้ปฏิทินเกรกอเรียนเช่นกัน เช่นจีนเริ่มพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ แม้ว่าจะยังคงเฉลิมฉลองวันตรุษจีนตามปฏิทินจันทรคติก็ตาม ในความเป็นจริงประเทศต่างๆจำนวนมากที่ใช้ปฏิทินเกรกอเรียนยังมีปฏิทินแบบดั้งเดิม หรือปฏิทินทางศาสนาอื่นๆอีกด้วย ประเทศบางประเทศไม่เคยใช้ปฏิทินเกรกอเรียน และเริ่มต้นปีในวันที่อื่นนอกเหนือจากวันที่ หนึ่ง มกราคม ตัวอย่างเช่นเอธิโอเปียเฉลิมฉลองวันปีใหม่ เรียกว่าเอนคุทาทัตในเดือนกันยายน เป็นอย่างไรบ้างครับ คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันไว้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราเสียงปักษาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ